กู่วัดพระธาตุพันขันตั้งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด บริเวณกลางเมืองจำปาขัน เมืองโบราณยุคทวาราวดี ที่มีบ่อน้ำผุดตามธรรมชาติ บนลานหินทรายสีแดง เรียกว่าบ่อพันขัน กู่วัดพระธาตุพันขันเป็นปราสาทเขมรที่มีหลักฐานการสร้างซ้อนทับกันหลายสมัย จากหลักฐานทางโบราณคดี อาคารชั้นในสุดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าย่อเกต ต่อมาในสมัยบาปวนมีการสร้างปราสาทอิฐในผังสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมบนฐานสูง ทับลงบนฐานเดิม หันหน้าทางทิศตะวันออก มีทางเข้าด้านหน้าด้านเดียว ชั้นหลังคาหักพังเหลือเพียงสองชั้น ทั้งนี้โครงสร้างทางสถาปัตยกรรมของกู่วัดพระธาตุพันขัน แสดงเทคนิคการเข้าวงกบประตูแบบมีบ่า ต่างจากวงกบเข้าเหลี่ยม เลียนแบบงานเครื่องไม้ที่นิยมทำกันก่อนหน้านี้ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย